ป้ามองกายได้กินแล้วนี่พอนี้ลูกเจ้าใจ เริ่มต้นใหม่อีกที คราวนี้ยังไม่ใจ พระท่านสอนมนุษย์กำเนิดเกิดเราตายจ้างดีว่าตัดพอ นี่คือข้อสำคัญ พ่อคะ ลูกกลับมาด้วยความเคารพลูกกลับมาด้วยธรรมะที่จะนำมาฝากพ่อจ้ะ <laughs> สาวิตรีธรรมะหรือว่าเธอกลับมาด้วยใครกันแน่ ไหนคนไหนลูกเขยกู จากบ้านไปเดือนเศษนำกลับมาเยอะแยะเลย คนไหนอะฮะ
คนที่ปากปรินอยู่นะครับ อันนั้นลูกเคยตาน อันนั้นปากปรินเด็กควันจองเหลอยู่
ถึงจงเลนี่ก็ยังแต่งเร็วไว้ แล้วไงดีนะแล้วไงดีนะ ควรละดีก็ดีเลย
โอ้ถ้าสามดีนั้นปูนชาเสือโทก
พ่อคะเดี๋ยวสิพ่อน่ะซีดไปตั้งเยอะตอนลูกอยู่นะพ่อได้ทานอาหารที่ดีนี่พ่อทานก็ไม่เป็นเวลาการอาบน้ำอาบท่าก็ไม่เป็นเวลาพ่อไปไม่สนใจหรอก พ่อขาลูกกลับมาด้วยความเคารพพ่อนะไม่สนใจหรอก ทำไมพ่อไม่มองเห็นแสงสว่างเสียเลย พ่อขาฟังลูกก่อนสิคะไม่ฟังอุ้ย พี่ทองมันจะช่วยหนูได้ไหมครับผมพูดเองครับน้องยาแล้วกับใบหน้าที่บอบบางคือคุณพ่อนั่นแกอย่างว่าแล้วถ้าเป็นเล็กดีกันนิ่มมันกินหมากเพราะฉะนั้นนี้เนียนอย่างนองหลับไม่ได้ครับพี่ยาบอย่างผีผีตู้ไอ้ก้าวออกมาต่อเรียน ค่ะพี่ทองอย่าทำอะไรพ่อนะพ่อรู้สึกจะอยู่ในอาการที่มึนเมาครับไม่ปลื้มครับเข้าใจ พ่อครับ ผมชื่อทองเตียงตึงครับนะ แล้วก็เป็นญาติให้กับพ่อไหมแล้วก็รู้จักกับน้องสาวิตรีน้องสาวิตรีแกเป็นเด็กที่ดีเหลือเกินครับวันนั้นแกจะไปฆ่าตัวตายแต่ลุ่มกว้างทบของแม่แกครับโชคดีกับที่ผมช่วยไว้ได้ผมช่วยด้วยธรรมะน้องสาวิตรีอย่างบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องทำห้องทำลาย อยู่ที่วัดปากแปลกตลอดติดจำเสียติดกับคิดตั้งแต่พอว่าพออยู่ปื้อกินปลื้อ ข้องใจแต่พอนอนรองออกแต่พอกับพอกับลูกทุกคนต้องการที่ให้พอบาย ความบายของพอบางทีมันเป็นความกังวลของลูกขอให้พอจงได้เข้าใจขอบใจ
บอกแล้วว่าทีบังกล้านะหมัดซ้ายมันแรงนะเขาซ้าย
พี่ทองคะพี่ทองเจ็บไหมคะพอทนได้กับเปือเตอร์ครับ
เอาละ
พอตบผมกับผมลมแต่ผมลมมาผมทนไม่อยู่ครับนะ ผมไม่โกรธครับแต่ที่ผมคิดจะฆ่าพอผมฆ่ากิเลสในหัวใจของผมที่เกิดขึ้น ปฏิพอตบผมมันตบมาด้วยความที่พอรู้ตามไม่ถึงการตอนนี้พอเหมือนกวางที่อยู่ในป่าเต้าวันแต่ตีพอจะเอาเต้าวันเป็นตีบังกายพอกินเต้าวันและสักวันหนึ่งเลยครับปราณนั้นมันจะเห็นคำว่าปราณในที่นี้ก็คือกิเลสคือความชั่วที่มันก้าวอยู่ในหัวใจพอดีมากคุยน่าฟัง
ว่าก็ลมสองยกมันนี่แพ้กันแน่นทันดิ แพ้กันแน่นลมสองยกนั่นระวังไฟเลี้ยวแตกนั่น
พี่ทองค่ะ อย่าทำอะไรพ่อนะพี่ทองนะพูดมีเหตุมีผลแล้วครับ
เผื่อเตอร์กับได้ตายกับเผื่อเตอร์นี่กูว่า ไอเรียกลงเผื่อเตอร์นี่น้อยเท่าไร600
พ่อครับ พ่อเห็นเลยจะไม่ครับผมเตื้อได้นี่คอจะได้ไอ้กริดครับ และผมสามารถจะแต่งได้เร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามความเร็วพายุเกครับ ก็แตกตายมาแล้ว99กับมันน่าจะเป็น100ตั้งพอแต่ทำไมผมไม่จักครับ ก็ผมติงได้แล้วในสิ่งนั้นผมมันเข้าสู้ธรรมะเลยครับปอฟังผมก่อนสิปอตอบผมทำไมเหรอ ตอบให้มึงเจ็บนะสิยัดแม่ลงมาแตงกันดีวะ
ก็ว่าแล้วแตกผ่านออกแล้ว
แล้วก็ลงไปจากบันไดบ้านของข้าได้ไปที่สาวิตรีจะไปอยู่ที่ไหนก็ไป กลับมาไม่มีเลยที่จะทำให้ข้าสบายใจ พ่อฆ่าลูกนี่ดีกว่า พ่อ พ่อ ลูกยังไม่ไปแล้วลูกยังอยู่ที่นี่ออกไป พ่อ ไม่ฟัง ฆ่าลูกเลยสิ หนูพยายามจนถึงที่สุดแล้ว สาวิตรี ออกไปฉันไม่สนใจฉันไม่ฟังหรอกเพราะเธอไม่เคยอยู่ในโอวาทของพ่อเธอไม่เคยฟังพ่อ
วันนี้นะน้องไอ้การที่เราใจอารมณ์กาว่ากันนั้นน่าทุกข์ไหมครับ น้องอีโบเขาไปนั่นก็ไม่ได้พ้นหรอกพี่พูดเอง
พี่แก้ว ชีวิตของน้องมันไม่มีความหมายอะไรหมดสิ้นฉันจะไม่กลับไปแล้วค่ะ มันเป็นความหวังครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวจะกลับผมมีพูดแล้วลาว
มึงอย่าปล้ำเลยกับแทรกเตอร์รุ่นไม่ลงแล้ว
ไม่แน่ปลวกหัวแดงกินรากได้ ปลวกหัวแดงไม่รู้บ่แกแต่ถ้าว่าน้ำแข็งหัวแดงได้อีกบอกหนึ่งโตก ฐานครับ แค่มึนๆอยู่แล้วนี่
อะไรเลยจ๊ะ
พอมึนๆอยู่นี่ครับผมต้องขออนุญาต ดื่มสักนิดกันเหมือนรถเลยครับเพื่อนเก้ด้วยความเร็ว20 กิโลเมตรเราก็ต้องบิดให้ความเร็วเต่ากันมันได้คุยกันนี่แกมึนอยู่กันนี่เราไม่มึนพูดกันไม่โตก
ได้เลยครับ
ครับ
อย่าให้เมานะ
ไม่กับมึน
เหล้าฉันนะนั่นนะ
ตั้งใจเล่าก้อยแล้วก็ไม่เจิมกินได้เป็น เล็กๆน้อยๆ
หมดเลยอย่างขวดนะ
นี่คุณเราใหญ่ไหมทอม
ไม่ใช่เยทิพเลยบนนาทิพเลือแล้ว ทำไมต้องดื่มด้วยล่ะจ๊ะ
คือปะเนี่ยครับน้องครับ ไอ้การเมานี่คนเมามันมีแปดชนิดผมต้องการดีแล้วว่าพอน้องเมาอยู่ในชนิดไหน ไม่ได้เมามีประเภทอ้าว ข้างทุกอย่างก็แบ่งประเภทไป ไม่เนื้อแต่คนว่าลานก็อย่างแบ่งลานว่าเพื่อแล้วน้องเมีย จะดูที่แปลงแรงกับพือปีกจุ้งหมาหลงดงจางข้ามงามเท่พ่อหาเห็นไหมมันมีได้ชนิด อันนี้คนเมามันมีแปดชนิด คนเมานี่ ชนิดที่หนึ่งก็เรียกเมาอะไรชนิดที่หนึ่งก็เรียกว่าเมาต่อตี เมาต่อตีคือไม่ความว่าเมากันแล้วว่าเรื่องให้ได้รบกันก็เรียกเมาต่อตี
อ๋อเหรอคะ
ครับ
ชนิดที่สองล่ะ
ชนิดที่สองเมาจีคอ มันเพื่อจีคอเมาแล้วจีบตั้งเป็นใจก้อย เม่นโปมึงเดี๋ยวไปจีบกอกจี้ห่วงบ้านเรา เมาไว้รับบ้านนึกว่าคนก็มั่งเมากอกจี้ห่วงตามกับหมายไปน้องก้องปีนกกอกจี้ห่วงปากเตอกลวงไม้ก้าวโยในรักกับปียินดีนักหน้าช่วยแกล้งป่าและแม่จี้ไม้ไปวีวือวือปังก็ลักอู้ตังเบลออยู่พวกทำ นั่นก็เรียกว่าเมาจีกอ
อ๋อเหรอจ๊ะ
ครับ
ชนิดที่สามล่ะฉันเพิ่งรู้
ผมศึกษาแรงในเรื่องเพื่อนนะ ชนิดที่สามเมาไปเลย เมาต่อตีเตนึ่งจีกอเตจ้องเตจ้ามก็เรียกว่าบ่อน้ำตาหลวง มันปลื้อแล้วโอ้ยนั่นต้องรองถ้าไม่รองไม่รับเรื่อง เมาจัดรำไปจับใคร กูเห็นหนังแรกเราเติมมาล่องรักนั่น ก้าวแจวเจอปลื้อโลกว่าเจอแก้วลุงเอ้ย ไม่ใช่คนเอิญกันนักโลกเรานี่พี่น้องกูก็รำกันง่ายเคยห้าโรมาแต่ไหนมั้ย แกก็ต้องห้าตีรองมาแล้ว วันเดียวก็บ่อน้ำตาหลวง จะนี่เตเตี้ยห่วงเอารับไอ้นั่นไม่แรงหมากสูบยาสูบได้ตุกกี่ห้อกลองติบจ้าเม็ดเผือนตังจุดตุกกี่ห้อตั้งกับกินหมากแต่เผือนเล่าหมึกหมากแต่เผือนไม่แรงร้อยพ้นทุตายรับตังทุตายโตแล้ว โอ้นั่นห่วงเอารับ จะนี่เตียกับสำราญเมาเข้าแล้วกับจิ้งเดียวรองเพลงลงไม่ลงทำใจไม่เห็นโพกูกับบดแต่เผือนตีบทุกงาน สอยไม่ลงไหน ตั้งอีตีปีโตปากว่าโลกกูก้าวคนไอ้โกกไอ้เกิงไอ้เกมไอ้เกยไอ้ตัวนั้นมันไม่เอาน้อยเลยคือไปคุยไอ้กึมแล้วมันก้าวน้อยไปหนังแรงอยู่ ให้ได้ครับ โอ้มันกับทำราน แต่จะนี่แต่เจ็ดปานกาแจ้ง มันปลื้อเหล่าปานกาแจ้งปานกาแจ้งนั้นไม่ตรงเผือนถ้าก็ว่ารถคว่ำมันว่ารถได้ วันนั้นแรงใหญ่ตรงเผือนนี่ปานเผือน
โอ้นั้นเลยคะและชนิดต่อไป
แมงกะจอน แมงกะจอนนั้นเหมือนจิ้งหรีดไม่จ่าย พันปลื้มเมาแมงกะจอนเมาเลยรับบานไม่ใช่รู้ว่าบ้านอยู่แบบไหน กุมพอดีแล้วต้องรับบานก่อนแล้ว บุกดังตีอันโพควรนะ พอแก้ควรพอเมากันแล้วมาดังฟ้าผืดคลุ่มติดมาเตียงดังรถ10 ล้อ รอยเหมือนแมงจอนนี้ดันมารุ่มรู้มัน วนแมงกะจอน แต่จะนิดชุดตายว่อนเมียทำไมเมาเหล้าไม่โตแรงกับเมียปีดีเป็นแล้วน้องต่อไปปีไม่จัวแล้วอย่าตุ้มปีนะน้องกอดกอดชูบยกแขวบแขวบกันแล้วมามีมาใหญ่แล่นี่ไหวได้ และพ่อหนูล่ะไม่รู้ได้แล่ก่อนมึนให้มึนได้แล้วแล้ว <coughs> คือว่าผมมันนะไม่จ่ายไหวนั่นไร
มึงนี่กินแล้วพูดมาก
เนี่ยขี้โกรธกันแล้ว พี่แก้วไม่ปลื้มนิดหน่อยเราเชื่อก็กันกินมากว่าอย่างไร เรา เดี๋ยวขึ้นคุยรับแล้วกันนั่นไงมานอนนะ
พี่แก้วพ่อหนูนะทำอย่างนั้นยังไงกูว่าไม่ใช่เยซิบแล้วนั้นรอยโลเลือดเลย
อันนี้ต้องหยัดแม่มกาเด้คุยให้ต่อได้มึง ไอ้เยอะมาแล้ว
อ๋อเมาจริงแล้ว
พ่อค่ะลูกกราบขอโทษค่ะ ดีแล้วนะ หนูจะจับพ่อนะไปไว้ในห้องนอนพี่แก้วช่วยอุ้มพ่อไปหน่อยสิ
เนี่ยก็ได้อย่านอนตรงนี้ ใช่ไหม
ใจป่าวในห้อง
ฉันจะบอกไอ้ญาติญาติทุกคนนะให้พ่องดเว้นเรื่องการดื่มได้ทีและจะเอาหนังสือธรรมะวางไว้ใกล้ๆพ่อพ่อไม่มีอะไรทำพ่อจะได้ดูธรรมะมันจะแทรกซึมเข้าไปจ้ะเดี๋ยวต้องตามพี่ชายอีกคนนึง
แม่มกูเมาที่ไอ้แก้วที่วะ เธอกินไอ้จังเนี่ยตอนนี้กูเมากูจัดไอ้ลุดกะกูต้องจัด เอ้ยเหล้านอกซะเลยตราสับปะรด3 ลูก กินให้มันหมดก็ไปไล่เดิมให้มันเกิดความเมาเอ้ย
ไว้ยังไงอันว่าน้ำจิวอ๋อแล้วเดี๋ยวเข้ม
หัวเหล้านอกเข้มเลือด
โอ้ยบางช่องเอ้ยต้องกินมะม่วงเบาตามกันไปแล้วแล้วกันเนี้ย
พี่แก้วมาเดินทางตามพี่ชายอีกคน
เอ้ยเนี่ยนะเอากันแล้วไป
ว่าไงแหม่ม
เอามา ว่าไงน้องบ่มีหยังดอก